สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มซื้ออะไรมานะคะ เออ มาลุ้นกันกล่องเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะ เปิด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 อื้อ ได้แล้ว กล่องใหญ่มากเลย แทนแทน โอ้โห แกลลอนเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ป้าปุ้มสั่งน้ำยาซักผ้ามานะคะ อืม ของที่ทุกบ้านต้องใช้เนอะ น้ำยาซักผ้า พอดีน้ำยาซักผ้าป้าปุ้มหมดก็เลยไปดูใน ติ๊กต็อก นะคะ เห็นสินค้าตัวนี้ คือขายดีมาก แล้วก็รีวิวก็ดีนะคะ ที่สำคัญราคาถูกมากๆเลยค่ะ ในราคา สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เออ มีค่าส่งอีกนิดหน่อย สิบ กว่าบาทนะคะ เพราะว่าใน ติ๊กต็อก เขาก็จะมีโค้ดจัดส่งฟรีอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาจะคิดค่าส่งนิดหน่อยเพราะว่าน้ำหนักเขาค่อนข้างเยอะนะคะ อืม ช้านิดนึง โอ้โห ใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งหนัก นี่เลยค่ะ ยี่ห้อ ซีเมอร์เมด นะคะ เป็นกลิ่นไวโอเลตนะคะ ป้าปุ้มดูรีวิวเขาบอกว่ากลิ่นนี้ค่อนข้างหอมนะ ป้าปุ้มชอบกลิ่นหอมๆเนอะ ในน้ำหนักแกลลอนละ สี่พันห้าร้อย มิลลิลิตร โอ้โห สองถัง สองถังในราคา สองร้อย กว่าบาท รวมแล้วก็เป็น เก้าพัน เก้าพัน มิลลิลิตรนี่ ปีหนึ่งจะใช้หมดไหมคะเนี่ย ถูกมากเลยค่ะ เพราะปกติป้าปุ้มจะซื้อน้ำยาซักผ้าเป็นแบบ เอ่อ ถุงเติมนะคะ ถุงเล็กๆเงี้ย บางทีก็สองถุง โปรโมชั่นสามถุง ซื้อครั้งหนึ่งก็เกือบร้อยบาทแล้วนะ เออ จริง นี่ค่ะ เดี๋ยวแกะอีกอันนะคะ ได้มาในราคา สองร้อย กว่าบาท นี่สองถังใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวป้าปุ้มจะลองเปิดมาใช้เลยนะคะ เพราะว่ามีเสื้อผ้าที่จะต้องซักอยู่พอดีนะคะ เพราะว่าป้าปุ้มนี่จะซักทั้งเครื่องแล้วก็ซักทั้งมือนะคะ ถ้าผ้าน้อยๆก็ส่วนใหญ่ก็จะซักมือ ผ้าเยอะก็จะใช้เครื่องนะคะ นี่เป็นสีเดียวกันนะคะ แต่เขาจะออกมาอีก อีก อ่า กลิ่นหนึ่งเป็นสีชมพูนะคะ แต่เขาบอกอันนั้นจะกลิ่นอ่อนๆนะ นี่ป้าปุ้มไม่แน่ใจก็เลยขอลองสีนี้ก่อนนะคะ ของมันต้องใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวก็คงได้ลองซื้อสีชมพูมานะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปิดดมกลิ่นเลยละกัน อ๋อ นี่นะคะ เขาจะมี ฝา ด้านในอีกอัน กันหกนะ แพ็คมาอย่างดีนะคะ ไม่มีหกนะคะ ไม่มีแตกเนาะ ขอดมกลิ่นก่อนนะกันนะ อ่ะ มา น้ำยา อืม หอมจริง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะมาลองซักให้ดู มาแล้วค่ะ นี่ น้ำยาเขาจะออกเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ ใสๆม่วงอ่อนๆนะ เดี๋ยวป้าปุ้มจะลอง ซักให้ดู นี่เห็นไหมคะ ม่วงอ่อนๆเนาะ ลองประมาณนี้ก่อนเพราะว่า ผ้าน้อยนะคะ อือหือกลิ่น หอมฟุ้งขึ้นมาเลยอ่ะ อุ้ยแทบไม่ต้องใส่ไอ้นี่เลยนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ เพราะว่าจริงๆป้าปุ้มก็ไม่ได้แบบ ต้องการผ้านุ่มสักเท่าไหร่ แค่ต้องการความหอม ไม่ไม่มีกลิ่นอับเหม็นชื้นอะไรประมาณนี้นะ ไปอ่านข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่าตากตากในร่มได้ ถ้าวันไหนไม่มีแสงแดดนะคะ ก็ ไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นอับนะคะ โอ้ นี่ขนาดใส่แค่เมื่อกี้ นิดนึงเองนะ โอ้โหหอมฟุ้งมากเลยค่ะ หมดแล้วมีซ้ำแน่นอนนะคะ เพราะว่าได้ปริมาณเยอะคุ้มราคา คุ้มค่าเงินนะคะ ใช้ได้นานเลยค่ะเนี่ย ยิ่งในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ต้องประหยัดเอาไว้ก่อนนะ ประหยัดได้ก็คือประหยัดนะคะ หอมมากเลยค่ะ ตากผ้าทีนี่คงหอมไปเจ็ดบ้านสิบบ้านเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ สนใจใคร สนใจก็ ทักมาหลังไมค์ได้นะคะ เดี๋ยวป้าปุ้ม แปะลิงก์ไปให้ช้อป ปิ้งกันนะคะ อยู่ใน แอป TikTok เนาะ เอาของดีราคาถูกมาแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ